ในวันที่ใจกำลังอ่อนล้า แอบเฝ้าคอยมองหาสักคน ที่เคยอยู่เคียง มันเป็นคำพูดที่ไม่มีเสียง คนที่ใจเรียกหาคือเธอ ที่เดินจากไป เราต่างเรียนรู้กับสิ่งที่พลาดไป เราอาจจะฟังกันน้อยลงใช่ไหม เวลาที่ผ่านไป ฉันเริ่มเข้าใจ เธอเองก็คิดเหมือนกันหรือเปล่า ได้มีเวลาทบทวนตัวเองจะมีใครที่สมบูรณ์ทุกสิ่งฉันและเธอ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ให้เหมือนเคยเรื่องใจที่มองไม่ตรงจะเติมให้กันให้สมดุล เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม จับมือไว้แน่นกว่าเก่าผ่านสิ่งดีร้าย ข้ามไปด้วยกัน ในวันที่ฝนซา ท้องฟ้าก็เปลี่ยนสี เรื่องราวที่ดีอยู่ก็รู้กันอยู่ในหัวใจ เมื่อวันที่ฝนซา ท้องฟ้าก็สดใส ให้เราได้เริ่มต้นใหม่ได้เริ่มต้นใหม่ให้สมดุล ได้มีเวลาทบทวนความจริง ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์ทุกสิ่ง ฉันและเธอ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ให้เหมือนเคยเรื่องใจที่มองไม่ตรงจะเติมให้กันให้สมดุล เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม จับมือไว้แน่นกว่าเก่าผ่านสิ่ง
แน่นอนโปเตโต้มาบอกเก้าเล่าสิบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้
สวัสดีฮะ
โห
สวัสดีแต่คุณรู้ไหมฮะหลายๆคนที่บางทีแอบมาไม่ใช่มากับคุณบ่อยเหมือนกันนะฮะรายการนี้มีใครที่ไม่ได้มากับปั๊บบ้างวะก่อนหน้านี้
ทำไมคะ
ก่อนหน้านี้ครับมีครับ
เป็น
มีใครครับ
พี่ห่าง
ใช่ไหมคุณมากับ
พี่ห่างมากับใครคะ
จริงจริงพี่ห่างเป็น
มาเดี่ยวนะ
มาเดี่ยว
โปรดิวเซอร์พวกผมมาประมาณแบบ10 ปีที่แล้ว
โอ้ แล้วไปยังไงมายังไงถึงมาเป็นสมาชิกใหม่เลยคะ
ก็น้องชวนครับ
น้องชวนก็เลยมากัน
ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้บอกเก้าเล่าสิบขอต้อนรับโปเตโต้กับซิงเกิลล่าสุดกับสังกัดจิมมี่เรคคอร์ด
ค่ะ ได้ก่อน
นะฮะ
ค่ะ
ห่างหายไปประมาณสัก2 ปีเนาะ
ครับ2 ปีครับ
อ๋อ
2 ปีจะกลับมากับซิงเกิลสมดุล
ครับสมดุล
สมดุล
สมดุลเฉยๆจะเป็นสมดุลได้อะสมดุล
สมดุล เพราะอะไรทำไมต้องเป็นชื่อนี้คะ
นั่นคืออะไร
สมดุลก็เกิดจากการแบบผสมระหว่างความไม่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
เข้าด้วยกัน
อืม
เพื่อแบบถ่วงน้ำหนักให้มันโอเคไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการงานเรื่องชีวิตอะไรเงี้ยถ้าเราจัดสมดุลได้ดีครับชีวิตก็น่าจะดี
ค่ะ
นี่
แต่เพลงนี้เนี่ยเขาบอกว่าความพิเศษคือต้องไป mix เสียงไกลมาก
ที่
อเมริกา
เพื่ออะไรก็ห้องมิกเยอะแยะประเทศไทยไม่มิกว่ะ
ทำไมอะคะพี่ทำไม
คือเราเป็นแฟนของผลงานของคนที่ชื่อคุณคริสลอร์ดคริสลอร์ดดาวจี้ครับที่เป็นแฟนผลงานเขา
ค่ะ เอกลักษณ์เขาคืออะไรอะ
คือเขาก็ mix ให้ใครนะพี่
ก็อย่างคือจริงๆเอกลักษณ์ของคริสลอร์ดคือเขาจะมีความหนักแน่นคือเรื่องของเวลาเขา mix เขาจะแบบ dynamic ของเพลงจะดีเราเป็นแฟนเขาครับก็เลย
mix ให้กับไมเคิลบูเบล่
มีโอกาส
โอ้
mix ให้กับ
กรีนเดย์
Green Day หรือให้กับจริงๆศิลปินระดับโลกเยอะครับ
ค่ะ
และอาทีอย่างเงี้ยครับ
อุ้ยแล้วไปทำยังไง แล้วไปทำยังไงแล้วเขามา mix ให้พี่อะค่ะ
คือพอดีที่รู้จักที่เขาคอย support เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือให้เราเนี่ยครับคือเขาเป็นลูกศิษย์ของคุณคริสลอร์ดเขาก็เลยเหมือนติดต่อให้ก็คือเป็นคนไทยเป็นวงไทยวงแรก
ค่ะ อ๋อ
เป็นวงไทยวงแรกที่ได้มี
ที่
เยี่ยมเลย
โอกาสใช้ คนต่างชาติระดับเราเรียกว่าระดับโลกแกรมมี่อ
แกรมมี่อวอร์ด
ถูกต้อง
วอร์ดเป็นคนไทยคุณปั๊บเป็นนักร้องมาทั้งหมดกี่ปีแล้วเนี่ย
14ครับ
14 ปีกับโปเตโต้ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะเขาปล่อยเพลงซิงเกิลไปใหม่ล่าสุดอาจจะยุคนี้เป็นยุคที่นักร้องอาจจะไม่รวยเท่าเมื่อก่อนแต่เขาปล่อยซิงเกิลออกไปคุณเชื่อไหม
ทำไมพี่โอแบบครับ
ใช่จริงไหมฮะ
รับคำเลยอ่ะพี่โอ
อ่ะเมื่อก่อนออกมาใหม่รวยไหมรวยกว่านี้ไหมยอดขายเทปก็ได้ตัน
ก็ ดีกว่านี้ครับ
ทุกวันนี้อย่าไปหวังว่ายอดแต่ตอนนี้โอเคยอดดาวน์โหลดคุณเชื่อไหมฮะว่า MV ปล่อยไป2 อาทิตย์ยอดวิวเขาคะแนน2 ล้านกว่า
ฮะแค่2 อาทิตย์2 ล้าน
2 อาทิตย์นะ 2 ล้านกว่าไห้นๆโปเตโต้มาเยี่ยมเยียนในบอกเก้าเดี๋ยวเรานั่งคุยเขาต่อเลย
โอ จ้ะ เราจะไม่ปล่อยเขาไปนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
ครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ